อ่ะสวัสดีครับ วันนี้จะมาตำส้มตำกินกันนะครับผมก็เตรียมวัตถุดิบไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ซื้อจากตลาดนะครับ เขาขายถุงหนึ่งก็ประมาณสิบบาทนะเขาก็จะมีมะเขือเทศให้หนึ่งลูก มีพริกนะครับ ประมาณ สี่ห้า เม็ด มีมะนาว แล้วก็มีถั่วเนี่ย อันนี้คือสิบบาทนะครับ ที่เขาจัดเซตมาให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็เตรียมเครื่องปรุงพวก ผงชูรสเนาะ น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็ ไออันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลปี๊บนะครับ หรือใครจะใส่เป็นแบบน้ำตาลทรายก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตำกันเลยนะครับ ใส่พริกลงไป ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะครับ ก็หาพริกมาใส่เพิ่มนะครับ พริกกระเทียม ตำ อันนี้เราก็ไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับ อ่ะโอเค ผมจะเอาละเอียดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับตากล้อง นี่นะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ ถั่วก่อนนะครับ เพราะมันมันตำแตกยาก นะอันนี้เราไปซื้อถั่วมาเพิ่มนะ แล้วก็หักใส่เลยครับ เอาแบบง่ายๆ มันจะเค็มนะ เค็มขี้มือ เวลาตำก็เอามือนี่บังบัง กลัวมันกระเด็นใส่หน้านะครับ อ่ะโอเค ขั้นตอนต่อไปง่ายมากนะครับ ใส่ผงนัวชูรสลงไปก่อน นี่ ตามด้วย น้ำปลา ตามด้วยน้ำปลาร้า ก็กะปริมาณเอานะครับ อันนี้ผมจะใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณนี้แล้วแต่เราจะชอบนะครับ หวานน้อยหวานมากแล้วแต่เราจะใส่ โคเลโคเลให้น้ำตาลปี๊บมันละลาย <laughs> ทำไมน้ำตาลปี๊บมัน จริง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวใส่ไปด้วยเลยนะครับ ผมชอบแบบเปรี้ยวหวานนะ ขั้นตอนเราก็จะชิมน้ำก่อนเลย ถ้าน้ำมันโอเคแล้ว เราก็เอาแค่เอาเส้นไปไปตำคลุกเขาก็ได้ก็กินได้แล้ว โอเคใช้ได้ เอามะเขือลงก่อน ตามด้วย คือถ้าคนเขาตำแบบชำนาญนะเขาก็จะ ตำแล้วก็ ใช้อีกมือหยิบพริก เขา
หอมมาก
โอเค ชิมชิม ชิมอีกรอบครับ อาจจะใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มหน่อย มันมันรสชาติโอเคแล้วแต่มันไม่ค่อยหวาน เราจะเอาแบบเปรี้ยวหวานเนาะ อ่ะขั้นตอนต่อไปก็ตักใส่จานเลยนะ อันนี้ใส่น้ำปลาร้าเยอะไปหน่อย <laughs> แล้วแต่คนชอบนะ โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ส้มตำชุดละสิบบาทนะครับ ไปซื้อได้ที่ตามตลาดที่เขาขายนะครับ พร้อมรับประทาน